น้องบอกน้องบอก พ่อกลัวโดนขุดไงไม่กล้าออกมากลัวโดนขุดไงระวังนะคะ อ๋อไม่มีเวลาไปขุดเรื่องพวกนี้หรอกแต่มันมีคนมาให้ข้อมูลเอง มันมีคนมาให้ข้อมูลเอง
รอทำพิธี อยู่รอไม่ได้
เดี๋ยวต้นอ้อนี่จะฟ้องเลยจะฟ้องถึงตัวเลยเดี๋ยวจะรวบเลย ใหญ่โตนักเนาะ ออกมาจากถ้ำให้ได้ก่อนค่ะ
ก็
ออกมาเผชิญความจริงให้ได้ก่อนค่ะคุณแม่ แล้วคุณก็จะไล่ฟ้องคนที่ออกมาให้ข้อมูลน่ะเหรอคุณไม่กลัวเขาฟ้องคุณกลับเหรอคุณไม่กลัวเขาไปแจ้งความคุณเหรอคะ เขามีหลักฐานนะคะ
ก็อยากได้รองเท้ามากแต่มันมีแล้ว
เหนือฟ้ายังมีฟ้านะคะคุณแม่ อย่ามั่นให้มาก
ไม่
หัดดูนักกฎหมายคนอื่นที่เขาแนะนำเรื่องกฎหมายบ้างค่ะจะได้เลิกมั่นหน้ามั่นโหนกสักที ถ้าเอานี่ไงพอมีปัญหาอย่างนี้ก็จะเอาลูกมาบังหน้าไง
แฟนเรา
เอาลูกมาบังหน้าไง
แฟนเรา
น้องบอกน้องบอกน้องไม่ให้มาน้องห้าม น้องห้ามแม่ น้องควรจะห้ามแม่ตั้งแต่พูดเรื่องอะไรไร้สาระแล้วค่ะ
บ้าแล้ว จริงจัง
น้องห้ามน้องไม่ให้พูด น้องไม่อยากให้ไปเป็นเครื่องมือน้องไม่อยากให้สื่อหาผลประโยชน์กับเรา คุณบอกว่าเนี่ยคุณจะเล่นงานเรื่องพรบคุ้มครองเด็กกับเราเอากระจกมาส่องค่ะ เอากระจกมาส่องค่ะมันจะได้กระแทกกับหน้าคุณแม่คืนค่ะพรบคุ้มครองเด็กมันจะได้กระแทกกับหน้าคุณ
เราส่งข้อมูลเตรียมให้กับ
น้องรู้ทุกอย่าง น้องยังไม่รู้ค่ะ น้องไม่ใช่ของจริงค่ะ น้องรู้ทุกอย่าง น้องของปลอมค่ะ น้องน่าจะรู้อนาคตแม่นะ วันนี้ฉันดูคลิปช่องแปดแล้วให้ดูคุณยังแสบแก้วหูอะ
คนอื่นเขาก็คือไม่ได้อยู่
น้องรู้น้องรู้น้องรู้ไหมคะว่าน้องน่ะ ว่าแม่จะโดนแหกน้องรู้ไหมคะ ยิ่งเห็นพฤติกรรมเขาก็ยิ่งสงสารเด็ก คุณมาบอกว่าทุกคนเอาลูกคุณไปด่าไม่ค่ะเขาไม่ได้ด่าลูกคุณเขาด่าคุณค่ะ เขาด่าผู้ใหญ่จ้ะ ในส่วนใครจะไปด่าเด็กอ้อไม่ได้รู้หรอกนะแต่ส่วนมากแล้วเนี่ยเขาด่าคุณ
ถ้ารู้ว่าจะเปิดเทอมตอนกี่โมง
ของปลอมค่ะจะมาของจริงอะไร มึงขึ้นศาลเอาไปพิสูจน์ได้ไหมมันพิสูจน์ไม่ได้ เชิญมาบ้านเลยใครอยากพิสูจน์มาบ้านเลย ออกจากถ้ำค่ะ
เราจะไปเจอ
กล้าไหมคะเดี๋ยวจะหาสถานที่เป็นสถานที่กลางแล้วมาดีเบตกันเลยกล้าไหมคะ เอาไหม เอาไหมล่ะ
เนี่ยได้
ไม่ต้องให้นักข่าววิดีโอคอลไปถามหรอก เผชิญหน้ากันเลยจ้ะ นี่กล้านะบอกก่อน มาแล้ว การกระทำใดๆทำแล้วแม้เป็นไปในทางที่ดีก็ต้องใช้ปัญญาควบคู่ด้วยเสมอ อาจารย์น้องท่านรู้สภาวะจิตของผู้ที่ท่านจะเมตตาท่านจึงมี ของผู้ที่ท่านจะเมตตาด้วยนะคนไหนท่านไม่เมตตาอันนี้ไม่ใช่ลูกพระพุทธเจ้านะจ๊ะ <laughs> ไม่ใช่อนาคามีไม่ใช่อะไรเลยนะเนี่ย ไม่ได้ค่ะ ท่านจึงมีพรหมวิหารสี่ พรหมวิหารสี่ที่ประกอบด้วยปัญญาค่ะและจะบอกว่าวันนี้ทำให้ป้ารู้ว่าหากใครหวังจะเห็นสิ่งใดจากองค์แทนด้วยจิตที่เกิดจากความลังเลสงสัยด้วยจิตมีศรัทธาไม่มั่นคงและด้วยต้องการพิสูจน์ทดสอบเพราะไม่เชื่อในท่านเขาเหล่านั้นไม่มีวันที่จะได้พบและเห็นในสิ่งที่เขาต้องการจะพบเห็นจากอาจารย์น้องเลยเว้นเสียแต่ว่าถ้าเขาเหล่านั้นเข้ามาโดยที่จิตของเขาไม่มีมิจฉาทิฏฐิ และไม่เห็นตนเองเขาไปก๊อปมาจาก Google ไหนวะ
สวย
อ่านบ่ลง ป้าฝากถึงสมาชิกบางท่านซึ่งเป็นส่วนน้อยในกลุ่มด้วยนะคะอย่าเอาป้าไปชื่นชมนอกห้องว่าป้าคอยปั่นเรื่อง <laughs> สปายกูทำงานได้ดีมากค่ะคุณป้า ป้าน้อง น้องไหนก็ไม่รู้ เขาไปก๊อปมาจากไหนวะเนี่ยใน Google เนี่ยคำพูดคำจาเนี่ย อุ้ย หน้าป้านี่ก็ไปฮินดูเลยนะป้านะ หน้าป้านี่ไปฮินดูเลยป้าเอ้ย ตอนนี้สมาชิกเหลือ 4,900 จาก 6,800 ไม่รู้กลุ่มไหนบ้างแหละ 4,911 คนเนี่ยมีสปายกูประมาณ 4,500 แล้ว
อะไรนะ
องค์พุทธ องค์แทนผู้ถือธรรมเท่ากับพระพุทธเจ้าผู้ถือธรรมก็พระพุทธเจ้าจะมาใช้คำว่าองค์แทนเพื่อ
ไม่รู้
เนี่ยมันไม่ได้เป็นคำพูดของเด็กหรอกมันเป็นคำพูดของพวกคุณที่เจียระไนออกมาให้มันดูแบบเลอค่าให้มันดูเป็นคำพูดของน้อง
นะคะเดี๋ยวแบบ
แอดมินที่เคยอยู่บอกว่าน้องพูดเองเนี่ยได้ไม่กี่ประโยคค่ะที่เหลือคุณรังสรรค์ออกมาเป็นหน้ากระดาษเลยเป็นตู่เป็นตะ ด่าน้องคือด่าพระพุทธเจ้าน้องกล่าวก็นี่ไงคลิปต่างๆมาจากพวกคุณไง ไม่เข้าใจจริงๆว่าเขาผิดอะไรมากทำไมสื่อโจมตีเขา เอาจริงๆนะ คุณรู้ไหมว่าการเอาศาสนาพุทธมาแอบอ้างเนี่ยหาผลประโยชน์เข้าตัวเองเนี่ยแล้วยังเอาเด็กมาหาผลประโยชน์เนี่ยนี่อะไรที่คนที่โจมตีเขาเรื่องนี้ไงคะ คนไม่ได้โจมตีเด็กนะคนโจมตีผู้ใหญ่ เนี่ยที่คนโจมตีคุณเห็นไหมว่า ในประเทศอินเดียเนี่ยทำไมศาสนาพุทธเนี่ย ถึงหายไปเยอะ คุณรู้ปะ เพราะคนพุทธเองไม่ได้คิดจะออกมาปกป้องศาสนาอย่างจริงจังไง มันก็เลยอินเดียเขาก็เลยนับถือฮินดูเป็นหลัก ส่วนประเทศไทยเนี่ยนะคะเอาไม่ได้ว่านะทุกศาสนาสอนเป็นคนดีหมดแต่บุคคลไหนที่นับถือศาสนานั้นเนี่ยเขาจะปกป้อง คุณเห็นอิสลามไหม แตะไม่ได้ แตะไม่ได้เลยนะคะ นั่นคือคนที่เขานับถือเขาปกป้องศาสนาเขาจริงๆ
ไม่เขา
คนไทยพุทธ น้อยคนค่ะ คือเอาจริงๆคนไทยพุทธเนี่ยเขาจะมองแค่ว่าไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกเรื่องไกลตัวเรื่องไกลตัวสุดท้ายคำสอนมันก็บิดเบือนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่คุณรู้ไหมอิสลามเนี่ยอันนี้อ้อต้องชื่นชมเขานะเขาเคร่งและเขาก็ปกป้องศาสนาเขาได้ดีมากๆ
เนี่ย
แต่ไทยพุทธเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของเรามันเป็นเรื่องไกลตัวกูไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียสุดท้ายแล้วกูก็เข้าวัดเหมือนเดิมคือมันไม่ใช่ไงสุดท้ายแล้วศาสนาพุทธก็โดนกลืนกินไปเหมือนประเทศอินเดียไงโดนกลืนกินไปโดยศาสนาฮินดูไง นี่ก็เหมือนกันค่ะ เมื่อก่อนอ้อไม่ได้อินเรื่องศาสนาเลยอ้อเคยจะเปลี่ยนศาสนาเป็นศาสนาคริสต์ด้วยเพราะอ้อเบื่อตรงนี้ไงแต่สุดท้ายแล้วอ้อก็เปลี่ยนไม่ได้เพราะอ้อถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กว่าแม่งกูเข้าเรียนกูต้องไปสวดมนต์ไหว้พระอรหังสมาทุกเช้าหลังสวดหลังที่เราเคารพธงชาติ ช่วงหนึ่งอ้อเข้าคริสต์แล้วนะอ้อเข้าโบสถ์คริสต์แล้วค่ะจะเปลี่ยนศาสนาแล้วค่ะ แต่ เฮ้ยอ้อเห็นคนไทยพุทธเปลี่ยนไปนับถือศาสนาคริสต์เยอะมาก เยอะมาก แต่ตอนนี้ อ้อก็กลับมาศาสนาพุทธเหมือนเดิมเพราะอ้อมองว่าอ้อเปลี่ยนไม่ได้อ้อยังต้องการอ้อยังต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางใจอ้อยังต้องแบบขอพรสวดมนต์อ้อยังต้องเข้าวัด อ้อยังต้องทำบุญสังฆทานให้แม่
บอกว่าเอาไว้แรกจะดี
ณตอนนี้คือว่ะพอเรามาทำงานด้านนี้ปุ๊บเนี่ย เฮ้ย เรารู้สึกว่าเรารักศาสนาเราอยากปกป้องศาสนาเรามากขึ้น
แต่เป็น
เพราะคำสอนที่มันผิดเพี้ยนไงกับอีกกลุ่มคนที่มันอุปโลก เอาศาสนามาแอบอ้างไงมันทำให้คำสอนมันผิดเพี้ยนไปจากพระไตรปิฎกมันผิดเพี้ยนจากที่เขาบันทึกไว้ คือตอนกูเรียนมากูก็รู้แค่ว่าเจ้าชายสิทธัตถะมีลูกคนเดียว พอมาอยู่ยุคนี้ เอ้า สรุปแล้วเจ้าชายสิทธัตถะไม่ได้มีลูกเป็นราหุลเหรอ ท่านมีเมียน้อยตั้งแต่เมื่อไหร่วะหรือท่านไปแอบมีเมียน้อยตั้งแต่ที่ไหน เจ้าแม่กวนอิมเข้ามาอยู่ในยุคของ เจ้าชายสิทธัตถะเหรอนี่ไงถ้าเด็กรุ่นใหม่ไม่รู้เรื่องศาสนาแม่งเขาก็จะคิดอย่างนั้นไง เข้าใจไหม เออ